เมื่ออยู่ดีๆแม่ก็หายตัวไป แต่ยิ่งตามหาเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอความลับ dark ๆมากเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคนกีตาร์นะคะ ไม่ได้มาสปอยหนังนานเลยเป็นปีนะคะ เนื่องจากว่าต้าอยู่ลอนดอนแล้วก็มีความวุ่นวายในชีวิตเกิดขึ้นก็เลยทำให้ต้องหยุดพักการสปอยหนังไป แต่ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่คอยติดตามรอคอยการสปอยหนังของต้าและวันนี้ต้าก็กลับมาแล้วพร้อมกับหนังที่บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องตื่นเต้นแล้วก็ค้นหาไปพร้อมกับต้าว่าแม่เนี่ยหายไปไหน ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นการสืบสวนสอบสวนผ่านโลกอินเทอร์เน็ตค่ะทุกคนคือเด็กคนนี้จะทำการใช้คอมตามหาแม่ว่าแม่หายไปไหนเนื่องจากว่าแม่บินไปต่างประเทศ แล้วอยู่ดีแม่ก็หายตัวไป เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง หนังนะคะเริ่มการเปิดเรื่องด้วยวิดีโอวิดีโอหนึ่งค่ะ เป็นวิดีโอครอบครัวน่ารักมากเลย มีพ่อแม่ลูกนะคะ ลูกชื่อว่าจูน แม่ชื่อว่าเกรซ ส่วนพ่อชื่อว่าเจมส์ในวิดีโอเนี่ยก็เหมือนจะดีค่ะ พ่อเล่นกับลูกอยู่ดีๆ แต่สักพักเลือดดาวพ่อก็ไหลออกมา และวิดีโอก็ตัดจบแค่นั้นค่ะ ตัดฉากไปที่สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ จูนผู้เป็นลูกเนี่ยกำลังนั่งเล่นคอมอย่างเมามันเมามอยกับเพื่อนว่า เดี๋ยวดูแม่ฉันจะไปโคลัมเบียนะหล่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปปาร์ตี้กันแบบสุดเหวี่ยงแบบที่แม่ฉันไม่มีทางรู้ เมาไปเมามาแม่ก็โทรมาค่ะผ่านมือถือเลย บอกว่าจูน นี่แม่ส่ง voicemail ไปหาลูกหลายรอบแล้วนะทำไมลูกไม่รับสายเลย อย่าลืมเคลียร์ถังขยะ voicemail ด้วยเพราะว่าแม่เนี่ยจะไปโคลัมเบียแล้ว ถ้าลูกไม่เคลียร์เนี่ยแม่จะติดต่อลูกยังไง ที่สำคัญเดี๋ยวแม่จะทิ้งตังค์ไว้ให้ลูกสักประมาณ สามร้อย กว่าดอลนะ เพราะว่าเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วแม่ก็จะให้เพื่อนแม่เนี่ยชื่อเฮเตอร์มาคอยดูแลลูกเป็นบางครั้งบางคราว เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำตามนี้ แต่จูนนะคะพอได้ยินแม่พูดแบบนั้นค่อนข้างที่จะไม่พอใจค่ะเนื่องจากว่าเฮ้ยทำไมแม่ต้องทำเหมือนหนูเป็นเด็กด้วยอ่ะหนูก็อายุสิบแปดแล้วนะคือแม่ควรที่จะปล่อยหนูหนูไม่อยากให้เพื่อนแม่มาดูแลหนูอะไรทั้งนั้นหลังจากนั้นทั้งคู่ก็วางสายไปนะคะ แล้วอยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในห้องของจูน ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือแฟนใหม่ของแม่ชื่อว่าเควินค่ะ เควินเนี่ยเข้ามาในห้องพยายามที่จะสนทนากับจูน พยายามจะบอกกับจูนว่าฉันอยากให้จูนเนี่ยเปิดรับฉันนะ ฉันเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัว แต่ฉันก็อยากที่จะแบบว่าเข้าใจเธอ อยากจะเป็นคนที่ดูแลแม่เธอ ฉันรักแม่เธอจริงๆ อะไรประมาณนี้ตามภาษาพ่อเลี้ยงอะเนาะ เออ พอพูดไปได้ไม่นานค่ะแม่จูนก็มาถึงบ้านพอดี แล้วก็พยายามที่จะไล่อีเควินเนี่ยออกไปก่อนเพราะว่าอยากจะสนทนากับจูน แต่ก็ดูเหมือนว่าบทสนทนาของทั้งคู่เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นไปด้วยดีนะคะ จนกระทั่งรถแท็กซี่ที่จะมารับแม่จูนกับเควินไปเที่ยวโคลัมเบียเหมือนไปเดทกันเนี่ยมา พอแม่ออกจากบ้านไปนะคะ จูนที่แอบดูกล้องวงจรปิดอยู่ก็เห็นว่าแม่ออกไปแล้ว ก็รีบโทรหาเพื่อนเลยค่ะว่าหล่อนแม่ฉันไปแล้วเรามาเริ่มปาร์ตี้กันเลย ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ตอนนี้นะคะ คือจูนก็จะแบบว่าปาร์ตี้กับเพื่อนแทบทุกวัน มาปาร์ตี้ที่บ้านบ้างไปปาร์ตี้ที่โน่นที่นี่บ้าง คือปาร์ตี้สุดๆใช้เงินที่แม่บอกว่าให้เก็บ spare ไว้เนี่ยแบบสุดเหวี่ยงนะคะ ส่วนฝั่งแม่กับฝั่งเควินเนี่ยก็คอยอัปเดตมาตลอด เควินก็คอยส่งรูปว่าไปเดทกันที่นี่ไปเดทกันที่นั่นส่งมาให้จูนตลอด ซึ่งจูนก็แบบ I don't care I wanna party ค่ะ ต้าลืมบอกด้วยว่าตอนก่อนไปเนี่ยแม่มีการบอกกับจูนด้วยว่าอย่าลืมมารับแม่วันที่ สิบเอ็ด นะ เป็นวันที่แม่บินกลับมา I love you ซึ่งจูนก็ตอบแค่แบบกดไลค์หนึ่งอัน จูนก็ได้ปาร์ตี้นะคะจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่วันพรุ่งนี้เนี่ยแม่นางจะมาแล้ว นางก็เลยทำการอินไว e เพื่อนทุกคนมาที่บ้านนางเลยค่ะ และที่สำคัญมันตรงกับวันพ่อด้วย มันเป็นวันที่ทุกคนเนี่ยจะพากันโพสต์รูปคู่กับพ่อใดเอ่ยนางก็เห็นผ่านโซเชียลมีเดีย นางก็มีความอยากจะโพสต์รูปพ่อบ้างแต่ว่าพ่อไม่ได้อยู่ตรงนี้ นางเลยทำการเอารูปครอบครัวเนี่ยที่มีพ่อแม่ลูกเนี่ยสามคนใช่ไหม crop รูปแม่ออกแล้วให้เหลือแค่นางกับพ่อสองคนแล้วก็โพสต์ว่า wish you were here something like that นะคะ แล้วนางก็ปาร์ตี้กับเพื่อนแบบจนอ้วกแตกอ้วกแตนค่ะทุกคน พอนางตื่นขึ้นมาอีกทีนางก็เห็นว่าแบบโอ้โห my god บ้านรกขนาดนี้แล้ววันนี้ฉันต้องไปรับแม่ที่สนามบินด้วย นางก็เลยทำการจ้างคนทำความสะอาดมาที่บ้านทันที แล้วจูนเนี่ยก็ไปถึงที่สนามบินค่ะ พร้อมกับป้ายให้แม่ว่า ยินดีต้อนรับกลับคุกนะคะแม่ นางก็ยืนถือป้ายนั้นนานแสนนานนานแสนนานแม่ก็ไม่โผล่ตัวมาเควินก็ไม่โผล่ตัวมาไม่รู้จะทำยังไงพยายามติดต่อแล้วอะไรก็แล้วพยายามสุดๆแล้วจนกลับไปที่บ้านเหมือนเดิมพอมาถึงบ้านนะคะจูนด้วยความติดต่อแม่ไม่ได้ก็เลยทำการเช็คไปที่โรงแรมของแม่เลยค่ะรู้ว่าแม่อยู่โรงแรมไหนดูจากแบบว่าภาพที่เควินส่งมาต่างๆนานานางก็เลยโทรไปเช็คที่โรงแรมเลยแต่ปรากฏว่าโรงแรมที่โคลัมเบียเนี่ยคือพนักงานส่วนใหญ่จะพูดภาษาสเปนกันแล้วนางก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนภาษาสเปนไงนางก็เลยต้องใช้ Google Translate นะคะในการแปลภาษาแล้วก็พูดคุยกับเขาซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากแต่สุดท้ายก็ได้ใจความมาว่าแม่เนี่ยออกไปแล้วแต่ทิ้งของทุกอย่างไว้ที่โรงแรมหมดเลยซึ่งตอนนี้มันเริ่มเป็นเรื่องที่น่าสงสัยแล้วนางเริ่มสงสัยว่าแม่นางไปไหนนางก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดแต่เขาบอกว่าให้ดูไม่ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะก็คือต้องไปเอาเองแต่ว่าภาพเนี่ยภาพในกล้องเนี่ยมันจะโดนทับในอีกสองวันนะอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยนางต้องรีบหน่อยนะจูนก็อับจนหนทางนะคะสุดท้ายก็เลยโทรหาเพื่อนแม่ที่ชื่อว่าเฮเตอร์ให้ช่วยหน่อยซึ่งเพื่อนแม่ก็บอกว่าจะพยายามติดต่อสถานทูตของโคลัมเบียให้นะแต่ปรากฏว่าสถานทูตเนี่ยมันปิดต้องกรอกเอกสารอะไรทิ้งไว้ก่อนจูนก็กรอกเอกสารพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยทุกอย่างเขาก็ติดต่อกลับมาแล้วเขาบอกว่าเออสถานทูตอาจจะช่วยอะไรได้ไม่ได้มากก็คือต้องติดต่อทาง เอฟ บี ไอ จูนก็เลยไปติดต่อ เอฟ บี ไอ แต่ปรากฏว่า เอฟ บี ไอ ก็บอกว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้มากอยู่ดีเพราะมันเป็นคนหายต่างประเทศมันอาจจะต้องใช้แบบเวลานานหน่อยจูนลองเช็คพวกเมลของแม่ซิดูรหัสอะไรเงี้ยสามารถเข้าได้ไหมเผื่อจะได้รู้พวก จี พี เอส อะไรต่างๆปรากฏว่าจูนก็พยายามเดารหัสเอาทั้งรหัส Netflix ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่เคยให้ไว้อะมาลองดูปรากฏว่ามันก็เข้าไม่ได้คือจูนก็พยายามบอกกับ เอฟ บี ไอ นะว่าแบบว่าหนูกลัวภาพกล้องวงจรปิดอะมาโดนอัดทับต่างๆนานาแต่ว่า เอฟ บี ไอ ก็บอกว่ามันเป็นคนหายต่างประเทศอะเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องใช้เวลาคืออาจจะเอามาได้แต่อาจจะไม่ทันเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงสถานการณ์มันก็ดูอับจนหนทางนะคะจนกระทั่งเพื่อนจูนที่ชื่อว่าวีนาทักมานางบอกว่าจูนจูนเธอลองไปดู live cam ที่โคลัมเบียดูสิเขาชอบติดกล้องไว้ตามสถานที่สำคัญเผื่อว่าแม่เธอเนี่ยจะเดินผ่านหรือว่าโรงแรมแม่เธออาจจะติดอยู่ในกล้องก็ได้จูนก็เลยบอกว่ามันจะมีเหรอแล้วฉันก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเวลาที่แม่ฉันออกจากโรงแรมอ่ะมันกี่โมงคือกว่าจะหาเจอมันจะแบบไม่ใช่หมดเวลาไปแล้วเหรอแต่แล้วก็มีแชทนึงได้ขึ้นมาค่ะเป็นแชทที่จูนเนี่ยจ้างพนักงานทำความสะอาดใช่ไหมแล้วเขาก็จะมาขอแบบว่าเออบริการหลังการใช้งานอะไรประมาณนั้นอ่ะทีนี้จูนก็ปิ๊งไอเดียมาว่าเฮ้ยแปลว่าที่โคลัมเบียมันก็ต้องมีพวกพนักงานทำความสะอาดอะไรแบบนี้หรือรับจ้างอะไรพวกนี้บ้างสินางก็เลย search ไปที่เว็บนะคะแบบว่าใน Google ทั่วไปแล้วนางก็ไปเจอว่ามันมีแอปรับจ้างจริงๆนางก็ดู rate ราคาแล้วนางก็มีตังค์ไม่พอนะนางก็เลยปรับ rate ราคาแบบถูกที่สุดคือแปดดอลลาร์ต่อชั่วโมงอ่ะนางก็ไปเจอให้เข้ากับคนนึงค่ะชื่อว่าลุงฮาเวียตอนแรกนางก็สองจิตสองใจนะว่าแบบว่าเฮ้ยจะเสียตังค์ฟรีหรือเปล่าแต่สุดท้ายนะคะลุงคนนี้ก็รับงานค่ะแล้วจูนก็พยายามจะ FaceTime ไปปรากฏว่า FaceTime ไม่ได้เพราะว่าลุงเล่นแต่ WhatsApp ลุงไม่รู้จัก FaceTime ค่ะแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้คุยกันนะคะคือจูนโหลด WhatsApp มาแล้วก็วิดีโอคอลหาลุงคนนี้ไปเลยค่ะแล้วตอนแรกเนี่ยคือลุงพูดภาษาสเปนใส่ใหญ่เลยแต่สุดท้ายลุงก็พูดภาษาอังกฤษได้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถสื่อสารกันได้จูนก็พูดตามตรงเลยค่ะว่าจูนเนี่ยอยากให้ช่วยหน่อยเพราะว่าแบบแม่จูนหายตัวไปต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดจริงๆอยากให้ลุงเนี่ยไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้หน่อยตอนแรกเนี่ยลุงก็เหมือนจะปฏิเสธไม่อยากที่จะทำนะคะแต่เห็นจูนมีความพยายามมากมายแล้วนึกถึงลูกตัวเองลูกชายตัวเองที่แบบว่าห่างๆกันไปอะไรเงี้ยลุงก็เลยยอมช่วยแล้วลุงก็ให้คำแนะนำมาอีกว่าทำไมไม่ลองสืบจากแฟนแม่ดูวะในเมื่อไปเที่ยวด้วยกันก็น่าจะมีไอเดียมีข้อมูลอะไรบ้างป่ะจูนก็เลยทำการ search ใน Google ค่ะด้วยชื่อของแฟนแม่นั่นแหละเควิน blah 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 แล้วก็ไปเจอเข้ากับเพจหนึ่งนะคะซึ่งตัวเควินเองเนี่ยเป็น ซี อี โอ แล้วก็เป็นเจ้าของอยู่บริษัทนั้นแต่ว่ามันจะต้องใช้รหัสเนี่ย login เข้าไปของแบบเพจของบริษัทนะจูนก็เลยคิดว่าเอาไงดีวะคิดว่าคนอย่างเควินเนี่ยจะใช้รหัสเดียวกันกับทุกๆอย่างหรือเปล่า จูนก็เลยให้เพื่อนของจูนเนี่ยที่ชื่อว่าวีนานะคะทำตัวเหมือนปลอมเสียง เพื่อที่จะแบบว่ากด forget password ใช่ไหมแล้วเขาจะต้องโทรหา call center แล้วก็แบบว่าขอข้อมูลอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นที่อยู่โรงเรียนเก่าใดเอ่ยนะคะ จนสุดท้ายจูนได้รหัสของเควินมา หลังจากที่จูนได้รหัสมานะคะ จูนก็พยายามใช้รหัสนั้นเนี่ยเข้าเมลของเควินจนสุดท้ายก็เข้าได้ค่ะทุกคน จูนก็เช็คตรง จี พี เอส ดูว่า เอ๊ะเควินกับแม่เนี่ยไปที่ไหนมาบ้าง แต่ จี พี เอส เนี่ยมันเช็คได้แค่ สาม วันหลังจากนั้นมันโดนปิด location ทันทีทำให้จูนรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆนะ ประจวบเหมาะนะคะ คุณลุงฮาเวียโทรมาหาจูนพอดีค่ะ แล้วก็อัปเดตมาว่าเทปเนี่ยมันโดนลบไปหมดแล้วนะ แต่ว่าได้ข่าวจากแม่บ้านมา แม่บ้านบอกว่ามันมีผู้หญิงกับผู้ชายที่มาเดทกันอะไรเงี้ย ผู้หญิงแต่งตัวสวยมากเลย เขาทำการมาขอโทษแม่บ้านนะ ว่าทำไวน์หกใส่เตียงอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วย แม่บ้านก็เลยถามว่าแต่งตัวสวยเนี่ยจะไปไหน ผู้หญิงก็บอกว่าอ๋อฉันจะไปดินเนอร์จ้า แต่ว่าเออเควินเนี่ยเขาจะไปร้านอุปกรณ์เครื่องมือช่าง จูนเลยเออเครื่องมือช่างไปเช็คที่เมลค่ะว่ามันมีใบเสร็จหรืออะไรย่านไหนที่ว่าเควินน่าจะไปบ้าง จูนก็ส่งรายละเอียดที่ได้จากที่เมลเนี่ยแหละ ส่งให้ลุงฮาเวียนะคะ ให้ลุงฮาเวียเนี่ยลองไปตามหาแถวร้านแถวนั้นดู ลุงฮาเวียก็ทำตัวเหมือนจะไปซื้อหมากฝรั่งแล้วก็ไปสืบแต่ละร้านแต่ละร้านแต่ละร้าน ระหว่างนั้นนะคะจูนกับวีนาก็ทำการสืบในเมลของเควินต่อจนไปเจอบัญชีที่โดนบล็อก แล้วเควินทำการบล็อกคนเยอะมากประมาณเกือบยี่สิบแปด คนน่ะ ทีเนี้ยทั้งคู่ก็เลยไปดูว่ามันมีรายชื่ออะไรบ้างแล้วมันจะเห็นใช่ปะว่าแชทข้างในหรือเมลข้างในอะคืออะไร แล้วแต่ละคนพยายามทวงเงินคืนจากเควิน เอาง่ายคือเควินเป็น สิบแปด มงกุฎค่ะ คือติดคุกมาก่อนหน้านี้ แล้วเพิ่งโดนปล่อยเมื่อ สาม ปีที่แล้ว เพราะว่าจูนไป search ทุกอย่างมา เอาชื่อที่แบบว่าแต่ละคนเรียกอะคือเมลแต่ละเมลอะจะเรียกชื่อเควินต่างกันไปเว้ย นางก็เอาชื่อไป search ใน Google แล้วก็ค้นพบว่าเควินคือ สิบแปด มงกุฎ ซึ่งพอมีการสืบค้นเมลไปมากกว่านั้นนะคะ ก็ได้ทำการเห็นว่าเควินเนี่ยมีการนอกใจค่ะ คือนางเห็นเมลผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรเชล มีการพบปะนัดเจอกันด้วย ทีนี้จูนก็เลยเอาชื่อของเรเชลเนี่ยชื่อ Gmail เนี่ยลองไป search ใน Google ดู ปรากฏว่าก็เลยเห็น Instagram แล้วพอเห็น Instagram ก็ได้รู้ว่านางเนี่ยทำงานเหมือนบาร์เทนเดอร์นักแสดงอิสระอะไร feel นั้น จูนเลยพยายามติดต่อไปในร้านที่นางทำงาน แต่คนที่ร้านเนี่ยบอกว่านางไม่ได้มาทำงานแล้วเนี่ยสอง week หายไปไหนไม่รู้สอง week ไม่บอกใครเลยทั้งที่นางเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก จูนยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ นางทำการเช็ค จี พี เอส ที่ตอนที่เควินอยู่เนี่ยเนี่ยว่าได้ไปไหนมาบ้างอะไรยังไงบ้าง ว่าที่ที่ไหนที่เควินน่าจะไปแล้วก็ผิดสังเกต จนกระทั่งจูนไปสังเกตเห็นถึงโบสถ์โบสถ์หนึ่ง จูนก็เลยทำการติดต่อไปที่โบสถ์นั้นค่ะ แล้วคนที่รับสายเนี่ยชื่อว่าจิมมี่ จิมมี่ตอนแรกก็ดูท่าทีจะไม่อยากจะบอกเรื่องราวอะไรของเควินเท่าไหร่ค่ะ แต่สุดท้ายก็บอกมาว่า คืองี้นะ คือเควินเนี่ยเคยติดคุกมาก่อน เออเมื่อสามปีที่แล้ว แต่ตอนนี้คือเขาออกมาแล้ว แล้วเขาอยากจะเป็นคนดีเพื่อแม่ของเธอ เขารักแม่ของเธอจริงๆ เขาเล่าเรื่องแม่ของเธอให้ฉันฟังเยอะแยะมากมายเลย เขาเป็นคนดีแล้วเธอสบายใจได้เลย ซึ่งจูนก็แบบ เอ๊ะแต่ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่จิมมี่พูดก็ได้ไง พอที่จิมมี่บอกเนี่ยการที่เควินไปที่นั่นเนี่ยก็เพื่อการบำบัดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะลบภาพในอดีตออกไป แต่ฉากไปที่ฝั่งของคุณลุงฮาเวียนะคะ ตอนนี้คุณลุงเจอร้านนั้นแล้วค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าเควินเนี่ยทำการซื้อแม่กุญแจจากร้านช่างร้านนั้นไป แต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ จูนก็เลยบอกว่าโอเคค่ะ คือหนูก็ไม่ค่อยจะมีตังค์แล้วแหละ เพราะว่าแม่ก็ให้ตังค์ spare มาเท่านี้ ลุงก็บอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยก็ทักแชทลุงมาได้เสมอนะ เดี๋ยวลุงจะช่วย คือลุงน่ารักมากอะค่ะลุง คือลุงได้อะไรจากการทำเรื่องนี้คะแต่ลุงน่ารักมากเลย ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดูอับจนหนทางมากขนาดไหนนะคะ แต่จูนก็ยังสืบต่อค่ะ จนกระทั่งได้รู้มาว่าแม่ของเธอกับเควินเนี่ยเจอกันในแอปหาคู่ จูนเลยเริ่มไล่ดูแชทตั้งแต่ตอนแรกๆเลยค่ะว่าทั้งคู่เจอกันได้ยังไงนะเจอกันอะไรยังไงที่ไหนนะคะ ซึ่งในแชทเนี่ยแม่ของจูนมีการพูดว่าฉันเนี่ยอยากจะไปสถานที่โรแมนติกนะในโคลัมเบีย มันทำให้จูนคิดว่าเฮ้ยไอเรื่อง live cam นั่นไง เดี๋ยวฉันจะไป search ว่าสถานที่โรแมนติกในโคลัมเบียมันก็จะมีไม่กี่วันหรอกเพราะว่าทุกคนคิดภาพออกไหมว่าเขาไปกันแค่ week เดียวมันก็น่าจะมีไม่กี่วันในนั้นที่ว่าทั้งคู่น่าจะไปอ่ะจูนก็เลยเริ่มสืบเริ่มสืบนะคะจนกระทั่งเห็นว่าเฮ้ยแม่เธออยู่ตรงนั้นไง ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ทำการเอาไอ้แม่กุญแจที่ซื้อมานั่นแหละค่ะ จะไปห้อยกันตรงสะพานที่มันแบบให้ห้อยแม่กุญแจกันแบบ feel โรแมนติกอะนะเอาแบบผูกรักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่ก็แบบดูหวานกันมากจนกระทั่งเควินขอแม่ของจูนแต่งงาน แม่ของจูนดีใจมากตื่นเต้นมากทั้งคู่กำลังจะเดินกลับบ้านและแล้วก็โดนลักพาตัวค่ะ โดนลักพาตัวจากใครก็ไม่รู้อะไรยังไงก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีการโอนเงินออกจากบัญชีแม่ของจูนเนี่ยทันที oh my god เรื่องนี้จูนรีบแจ้ง เอฟ บี ไอ ทันที ซึ่ง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยนะคะ เขาเริ่มมีการออกประกาศต่างๆนานาแล้วว่า เฮ้ย ถ้าใครเจอผู้หญิงคนนี้ต้องมาบอกนะมาแจ้งนะ เพราะว่าตอนนี้เขาหายตัวไปโดนลักพาตัวต่างๆในโคลัมเบียด้วยความเครียดใดเอ่ยนะคะ จูนก็เลยโทรหาคุณลุงฮาเวียเพื่อที่จะระบายเรื่องราวในใจให้ลุงฟังว่าแบบคือหนูก็เสียพ่อไปแล้วนะ หนูก็ไม่ได้อยากที่จะเสียแม่ไป มันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก ลุงก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบลูกชายของเขาก็เสียแม่ไปเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่เสียแม่ไปเนี่ยทั้งคู่ก็ห่างกันเลย คือลูกชายกับลุงเนี่ยก็ห่างกัน ลุงก็อยากจะเจอลูกอีกครั้งหนึ่งพยายามที่อยากจะเจอลูกแต่ดูเหมือนว่าลูกก็ไม่อยากจะเจอทำให้ลุงฮาเวียกับจูนเนี่ยมีความแบบเออเข้าใจเข้าจิตกันนิดนึงอะเอาจริงนะถ้าฉันเป็นจูนเนี่ยฉันย่อท้อไปแล้วแต่ว่านางยังไม่ย่อท้อค่ะทุกคน นางไม่ยอมหลับยอมนอน นางเข้าไปดูแชทของเควินนะคะ ที่เคยส่งมาให้นางแบบว่าถ่ายรูปคู่กับแม่เรามาเดทกันที่นี่แล้วนะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยที่ส่งมาให้จูนนะนะจูนก็เลยย้อนกลับไปดูจนกระทั่งไปเห็นรูปนึงค่ะ มันเป็นรูป live photo จูนเลยกดเข้าไปดู มันเป็นหน้าของผู้หญิงที่ชื่อว่าเรเชล อยู่บนเครื่องบินนั่งตรงแบบที่นั่งผู้โดยสารนะทุกคน เฮ้ย ปรากฏว่าเรื่องมันพลิกผันค่ะ คนที่เดินทางไปที่โคลัมเบียไม่ใช่แม่จูน แต่เป็นผู้หญิงที่ชื่อเรเชลไปกับเควิน มันไม่น่าสงสัยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ารูปแต่ละรูปที่ส่งมาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการแบบว่านกบังหน้าบ้างอะไรบังหน้าบ้าง แล้วคือเหมือนจะเป็นรูปคู่แล้วรูปลักษณ์ของทั้งคู่เนี่ยทั้งเรเชลและแม่ของจูนเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันน่ะ ตอนนี้เรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเดิมค่ะ คือจูนบอก เอฟ บี ไอ ใช่ป่ะ แล้ว เอฟ บี ไอ ก็แถลงการว่าคนที่น่าสงสัยตอนนี้เนี่ยคือคนขับ Uber ที่มารับแม่จูนจากที่บ้านไปที่สนามบิน เพราะว่าน่าจะมีการเปลี่ยนตัวกันตอนนั้น แล้วก็เควินและเรเชล มันเป็นการปลอมตัวสวมรอยลักพาตัวอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดนะคะ จูนตอนนี้คือเป็นคนดังไปเลยค่ะ เนื่องจากว่าข่าวตอนนี้มันคือดังทั่วโลก มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก แล้วแถม เอฟ บี ไอ ยังมาถามจูนอีกว่า เธอรู้หรือเปล่าว่าแม่เธออะเปลี่ยนชื่อด้วยนะ มีการเหมือนแบบว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่แบบเหมือนแฝงตัวตนใหม่อะซึ่งตอนนี้จูนก็งงมากว่าเฮ้ยแม่เธอเคยมีชื่ออื่นด้วยหรอ ไม่น่าจะเคยเปลี่ยนชื่อนะ เป็นเรื่องที่จูนไม่เคยรู้มาก่อน จูนก็เลยโทรหาเฮเตอร์ทันทีว่าเฮเตอร์คือนี่คืออะไรแม่หนูเคยมีชื่ออื่นด้วยเหรอคะ แม่หนูคือแบบเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง คือแม่เคยหลบหนีอะไรหรือเปล่า เฮเตอร์ก็บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องทางกฎหมายนะ ฉันตอบอะไรเธอได้ไม่มาก ความเครียดเริ่มถาโถมมาที่จูนค่ะ เนื่องจากว่าข่าวเนี่ยมันก็ออกไปด้วยเหมือนกันว่าแม่จูนมีการแบบว่าใช้ชื่อปลอม เปลี่ยนชื่อตัวเองเพื่อที่จะสร้างตัวใหม่หรือเปล่าทิ้งลูกไว้ที่นี่แล้วก็ไปต่างประเทศหนีอยากจะชุบตัวใหม่หรือเปล่าคือ ทุกคนว่าแม่จูนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักทำให้จูนเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ คือเครียดแม้กระทั่งพานเพื่อนตัวเองที่ชื่อว่าวีนา เพราะว่าวีนาก็เหมือนว่าเออหรือว่ามันจะจริงวะที่แม่เธอปิดบังตัวตนอะไรเงี้ยพอวีนาพูดแบบนั้นจูนก็วีนไปเลยว่าแบบนี่ฉันกำลังตามหาแม่ฉันอยู่นะเธอจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ถึงแม้ว่าตัวจูนเองอาจจะคิดแบบนั้นเหมือนกันนะว่าแม่ตัวเองมีอะไรปิดบังแต่ก็คือไม่อยากให้มาย้ำซ้ำเติมเพราะว่าตอนนี้มันก็หนักมากพออยู่แล้วไงด้วยความที่ยายวีนานางช็อต feel นะคะจูนก็เลยไล่ยายวีนากลับบ้านไปเลยว่าฉันจะสืบคนเดียวเธอกลับบ้านไปเถอะ จูนนะคะ ด้วยความที่ยังสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เลยเข้าไปที่เมลของเควินเพราะคิดว่าการที่เควินจะสนทนากับใครหรือใครที่ช่วยเควินทำเรื่องเนี้ยมันจะต้องมีแอปลับหรือแชทลับอะไรสักอย่างจนกระทั่งจูนไปค้นเจอค่ะว่าเควินเนี่ยมีการโหลดแอปลับอันนั้นมาจริงๆ ซึ่งมันจะต้องใส่รหัสเพื่อที่จะเข้าไปในแชทใช่ไหมจูนก็โหลดแอปนั้นมาแล้วก็กด forget password เอารหัสทุกอย่างมาจนกระทั่งเข้าไปในแอปนั้นได้ แล้วก็เห็นว่ามันมีแค่แชทแชทเดียวที่เควินพูดคุยด้วยล่าสุดเลย เป็นแชทแชทเดียวจริงๆ จูนก็เลยแกล้งทำแบบปลอมตัวเป็นเควินเพื่อที่จะคุยในแชทนั้นว่า เออขอโทษนะ ฉันทำมือถือหาย เธอช่วยส่งเบอร์เธอมาใหม่ได้ไหมฉันลืม ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะก็ส่งเบอร์กลับมา จูนก็เลยเอาเบอร์นั้นไป search เพื่อที่จะโทรหา แต่ปรากฏว่าพอเอาจะเอาเบอร์ไป search เนี่ยมันดันเป็นเบอร์ของเฮเตอร์เพื่อนของแม่จูน เบอร์เฮเตอร์เพื่อนแม่จูนค่ะทุกคน ต่อมานะคะจูนก็ทำการมีแผนที่จะไปหาเฮเตอร์ที่ออฟฟิศแบบลำพังค่ะทุกคน โดยไม่บอก เอฟ บี ไอ ไม่บอกใครเลยเพราะนางไม่ไว้ใจใครอีกต่อไปแล้ว นางไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วทั้งที่เธออายุ สิบแปด จูนฮัลโหลนั่นแหละค่ะ แต่จูนจะไปค่ะ จูนทำการคิดได้ว่า เอ๊ะเพื่อนฉันเนี่ยทิ้ง Apple Watch ไว้ที่บ้านฉันพอดี คือนางอ่ะลืมไว้เพื่อนนางอ่ะตอนที่มาปาร์ตี้กันตอนโน้นอ่ะลืมไว้ แต่ยังไม่ได้เอาไปคืน นางเลยจะลิงก์ Apple Watch เนี่ยไว้กับโทรศัพท์ของนาง ส่วนนางจะเอาโทรศัพท์เนี่ยลิงก์ Watch App ไว้คุยกับลุงฮาเวียเพื่อให้ลุงฮาเวียเนี่ยช่วย ทีนี้นางก็โทรไปบอกลุงฮาเวียว่าลุงช่วยฉันหน่อยเถอะนะนู่นนี่นั่น แต่ดูเหมือนว่าลุงเนี่ยจะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางเชื่อว่าแม่อาจจะมีอะไรปกปิดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะทำอะไรพิรุธพิรุธหรือเปล่า ลุงก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้แหละค่ะมันเป็นจุดแตกหักที่ทำให้ลุงฮาเวียกับจูนเนี่ยทะเลาะกันแล้วจูนก็ตัดสินใจที่จะไปคนเดียว ไปที่ออฟฟิศของเฮเตอร์คนเดียวเลยค่ะต้าลืมเล่าฉากสำคัญค่ะทุกคน คือตอนที่ เอฟ บี ไอ ประกาศว่าเรเชลคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยใช่ปะระหว่างนั้นเนี่ยเรเชลก็กำลังจะบินกลับจากโคลัมเบียมาที่ประเทศ แต่โดนจับกุมตัวบนเครื่องบินทันทีเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีการให้การว่า ตอนแรกอะค่ะที่เควินติดต่อมา คือฉันก็เข้าใจว่ามันคือรายการเรียลิตี้โชว์ที่เขาจะใช้โทรศัพท์ iPhone เนี่ยถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่หลังฉันเริ่มผิดสังเกตว่ามันไม่น่าจะใช่รายการเรียลิตี้โชว์นะ ดูเหมือนจะเป็นแผนการที่แท้จริง ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะบินกลับมาที่ประเทศ แต่ว่าฉันก็โดนจับกุมก่อนนะคะบนเครื่องบินเลยงงมาก โอเคแต่มาที่สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้จูนอยู่ที่ออฟฟิศของเฮเตอร์แล้ว นางก็แบบว่าใช้ Apple Watch เนี่ยในการที่จะแบบว่าถ่ายคลิปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พอจะเข้าไปในห้องเฮเตอร์เนี่ยพยายามเคาะประตูเรียกเฮเตอร์เพราะคิดว่าเฮเตอร์อยู่ข้างในพอเห็นรถจอดอยู่ก็เฮเตอร์เฮเตอร์เปิดประตูเปิดประตูเฮเตอร์ก็ไม่เปิดนะคะ แต่อยู่ดีๆเนี่ยประตูมันก็เปิดออกมาเองค่ะ จูนก็เข้าไปแล้วเห็นว่าห้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรกเละเทะประมาณหนึ่งแล้วเห็นว่าคอมเปิดไว้เหมือนกำลังล้างข้อมูลอะไรบางอย่าง ทีนี้จูนก็มองไปที่โต๊ะค่ะโต๊ะทำงาน มันมีเขียนว่าถ้าเธอบอกเรื่องนี้กับใครเธอตาย จูนเริ่มสังเกตว่าแบบ เชี่ยมันมีอะไรแปลกๆปะวะแล้วทำไมมีสร้อยคอเฮเตอร์ตกอยู่ที่พื้น จูนเริ่มงงแล้ว ก็เลยเห็นว่ามันมีประตูห้องข้างๆเนี่ยเปิดทิ้งไว้จูนเลยตัดสินใจเดินเข้าไปดู แล้วก็เห็นศพของเฮเตอร์ที่โดนปาดคอค่ะ ตายแล้วเฮเตอร์ตายแล้วจูนช็อกมากพอเจ้าหน้าที่มาถึงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกกับจูนว่าเธอรู้ไหมว่าเธอโชคดีขนาดไหน ถ้าเธอมาถึงก่อนหน้านี้สามนาทีเธอตายแน่ เพราะฆาตกรจะยังอยู่ในห้องนั้น เฮเตอร์ตายก่อนที่เธอจะมาถึงอะสามนาทีเท่านั้นเอง จูนคือช็อกมากช็อกเอ๋อไปเลยค่ะ กลับมาที่บ้าน ตอนแรกว่าจะปิดคอมแต่สุดท้ายก็ไม่ปิด แล้วก็ขึ้นเตียงนอน ทุกคนรู้ไหมว่าหน้าจอของจูนอะอยู่ดีๆอะค่ะ มันมีการขยับเมาส์เอง มันมีคนแฮ็กเข้าไปในคอมของจูน ซึ่งไอคนที่ควบคุมคอมของจูนนะคะ ก็กำลังคุยแชทกับคนคนหนึ่ง ซึ่งไอคนที่คุยด้วยอะแต่เดาได้เลยว่าคือเควิน เพราะมันพูดว่า เนี่ย นายเมื่อไหร่จะช่วยฉันสักที ฉันอยากจะออกจากโคลัมเบียจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฉันจะทำยังไง ฉันอยากจะออกจากโคลัมเบีย แต่แล้วค่ะ ข่าววันต่อมาก็ออกข่าวหน้าหนึ่งค่ะว่าเควินเนี่ยโดนตำรวจวิสามัญตายอยู่ที่โคลัมเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แปลว่าเควินไม่ใช่ตัวการใหญ่ ไม่ใช่ตัวการหลัก แต่มีอีกคนนึงที่เป็นตัวการใหญ่ค่ะ หลังจากเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นนะคะเยจูนก็คิดถึงแม่ขึ้นมาค่ะ ก็เลยอยากจะไปเคลียร์ voice mail ซะหน่อย คือแบบว่าอยากฟังเสียงแม่อีกสักครั้งนึงอะไรเงี้ย ก็ย้อนกลับไปฟัง voice mail เก่าๆที่แม่เนี่ยเคยส่งมาให้ค่ะ จนกระทั่งไปสะดุดกับคำพูดหนึ่งที่แม่เรียกจูนว่าจูนบัก จูนก็เลยแบบเฮ้ยแม่ชอบเรียกฉันว่าจูนบักนี่นา ก็เลยเอารหัส Netflix ที่แม่เคยให้เนี่ยมาผสมกับคำว่าจูนบักต่างๆนานาเลยลองเอาไปเข้ากับเมลของแม่ดู ปรากฏว่าเข้าได้ ช็อตนี้กีตาร์ Amazing มากนะคะว่าอายุ สิบแปด แต่เธอเป็นสาวรำวงที่เก่งมากจูน เธอฉลาดเธอ Amazing มันเป็นไปได้หรอ แต่ก็เป็นไปแล้ว และพอน้องจูนของเรานะคะ เข้าไปในเมลได้เนี่ยนางก็ไปสะดุดตาเข้ากับเมลหนึ่งที่ตั้งชื่อว่า เจอคุณแล้ว อะไรอะไรคือเจอคุณแล้ว ก็เลยกดเข้าไปดูค่ะ ปรากฏว่ามันเป็นเมลที่เควินเนี่ยเคยสั่งกล้องวงจรปิด เอ้ยกล้องวงจรปิดของบริษัทอะไรล่ะ จูนเลยเอาไป search ในเว็บค่ะ ปรากฏว่าจูนเนี่ยก็ทำการสืบไปสืบมาจนกระทั่งสามารถเข้าไปถึงเว็บนั้นได้ แล้วก็สามารถเห็นกล้องวงจรปิดได้ทุกอย่างที่เควินเนี่ยเคยติดตั้งไว้ แล้วก็ได้เห็นว่าไอ้กล้องวงจรปิดอันนั้นเนี่ยมันติดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมันคุ้นตามากๆเลยไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนนะแต่คุ้นตามากๆ แล้วจูนก็ไปสะดุดเข้ากับประตูบานหนึ่งค่ะ มันเป็นบ้านที่พ่อของจูนเนี่ยเคยอยู่ เคยใช้ชีวิตกับแบบจูนกับแม่ครอบครัวอะไรอยู่ที่นั่น แต่ยังไม่ทันที่จูนจะได้รู้อะไรเพิ่มนะคะ อยู่ดีๆก็มีสายโทรศัพท์ดังขึ้นมา เป็นสายจากจิมมี่ผู้ชายจากโบสถ์ที่ช่วยไอ้เควินเนี่ยบำบัดนะคะโทรขึ้นมาจูนก็เลยกดรับสายว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจิมมี่บอกว่าฉันมีเรื่องที่จะต้องบอกเธอเป็นเรื่องที่สำคัญมากเธอจะต้องมาเปิดประตูนะเดี๋ยวฉันจะออกไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละ จูนบอกว่ามีอะไรฉันเธอฉันไม่รู้ฉันพูดออกมาสิมีอะไรมีอะไรมีอะไรนะคะไอตัวของจิมมี่เองบอกว่าเดี๋ยวฉันจะถึงหน้าบ้านเธอแล้ว ปรากฏว่าพอมาถึงหน้าบ้านรู้ไหมทุกคนเซอร์ไพรส์คนคนนั้นคือพ่อของจูนค่ะ จูนถึงขั้นช็อกไปเลยพอเข้าใจมาตลอดว่าพ่อดิฉันเดสมอเร่ตายโหงไปแล้ว แล้วนี่คือใคร นี่คือวิญญาณองค์ใด คือจูนช็อกค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าจูนเนี่ยไม่มีความไว้ใจอะไรพ่อของเขานะตอนนั้นแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อแต่คือนี่มันเกิดอะไรขึ้น พ่อควรจะเป็นวิญญาณสิทำไมพ่อมายืนตรงนี้นะคะ ปรากฏว่าพ่อเนี่ยก็เริ่มอธิบายความจริงให้จูนฟังว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยคือแม่ของจูนพยายามกีดกันเขากับจูนให้อยู่ห่างๆกัน โดยไม่มีเหตุผล เขาอยากจะรักจูนคนเดียว เขาไม่อยากที่จะให้พ่อเนี่ยมาข้องเกี่ยวทำหนักแม้กระทั่งแบบว่าให้พ่อเนี่ยไปติดคุกเลยนะจูน เขาพยายามทำทุกทางให้พ่อไปติดคุกที่อีสต์แฮม พอเขาพูดคำนี้ขึ้นมาจูนระลึกชาติได้ว่าเฮ้ย อีเควินเนี่ยมันก็ติดคุกที่อีสต์แฮมเหมือนกันจูนเริ่มผิดสังเกตแล้วว่ามันต้องมีอะไรมันจะต้องเป็นการวางแผนอะไรมันจะคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่ทั้งคู่จะติดคุกอยู่ที่เดียวกันมันจะต้องไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วอยู่ดีโทรศัพท์ของจูนก็ดังขึ้นมานะคะคือวีนาโทรมาจูนเริ่มได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วจูนก็เริ่มแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กแล้วว่าเอาไงดีวะจะไปรับโทรศัพท์ไหมพ่อของจูนก็พยายามบิวพยายามห้ามอย่าเลยลูกอย่าอย่าทำแบบนั้นเลยจูนก็พยายามวิ่งนะคะไปที่โทรศัพท์ของตัวเองแต่ก็ไม่ทันค่ะพ่อของจูนก็ทำการลากจูนออกไปขึ้นรถนะคะยัดใส่กระบะหลังรถแล้วก็ออกรถไปที่บ้านหลังนั้นค่ะซึ่งเป็นบ้านที่พ่อของจูนเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ซึ่งหนังเนี่ยมันก็ย้อนอดีตนะคะไปจนถึงตอนที่แม่ของจูนเนี่ยโดนทำร้ายโดยพ่อของจูนค่ะเหตุผลเพราะว่าพ่อนางเนี่ยติดยาหนักมากบอกว่าจะเลิกจะเลิกจะเลิกก็ไม่เลิกสักทีแม่ของจูนหมดความอดทนสิ้นดีนะคะก็เลยตัดสินใจจ้างทนายทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พ่อเนี่ยติดคุกจะได้แบบว่าลูกปลอดภัยฉันเองจะต้องปลอดภัยแต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะเพราะว่าเออเรื่องของกฎหมายเนาะพ่อของจูนก็ต้องโดนปล่อยตัวออกมาได้ไวมีสิทธิ์ที่จะออกมาไวแล้วก็มาแก้แค้นเพราะว่าคำพูดสุดท้ายที่พ่อจูนพูดอ่ะคือบอกว่าจะให้แม่ของจูนอ่ะตายคากองเลือดตัวเองที่มันทำแบบนี้มันหักหลังกูมึงก็ต้องตายคากองเลือดแน่นอนแม่จูนนะคะก็คือรู้จักกับเฮเตอร์เนี่ยเพราะว่าเฮเตอร์เป็นทนายที่ช่วยแม่จูนในการเปลี่ยนชื่อทุกสิ่งทุกอย่างคือเฮเตอร์พยายามปกป้องพาย้ายที่อยู่ทุกสิ่งจะได้ให้พ่อของจูนเนี่ยตามหาไม่เจอแต่สุดท้ายนะคะเฮเตอร์ก็ต้องจบชีวิตอย่างน่าอนาถตัดฉากมาที่ปัจจุบันนะคะพ่อจูนเนี่ยลากจูนออกมาจากรถค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอาไปขังไว้อยู่ในห้องห้องหนึ่งซึ่งถ้าทุกคนจำได้ก็คือจะเป็นห้องเดียวกันกับที่ต้นเรื่องเลยเป็นภาพในวิดีโอใช่ไหมก็คือห้องนั้นแหละค่ะเอาจูนไปขังไว้แล้วก็มัดแขนมัดขาอะไรเรียบร้อยพร้อมกับปิดประตูขังจูนไว้ในนั้นไม่สามารถออกได้ไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วพ่อจูนก็ไปเตรียมปืน งงละสิว่าเตรียมไปทำอะไรนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพ่อจูนได้ทำการเดินออกจากตัวบ้านแล้วไปกระต๊อบอีกหลังหนึ่งค่ะกระต๊อบหลังนั้นเนี่ยมีแม่จูนอยู่ค่ะอ่ะงงแม่จูนไม่ได้ตายแม่จูนไม่ได้เป็นอะไรเลยแม่จูนโดนลักพาตัวจากอีพ่อมาตั้งแสนนานนะคะขังอยู่ในนั้นอีพ่อก็เหมือนจะไปเข้าไปบอกว่าอ๋อจูนอยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะฉันเอาจูนมาขังไว้แล้วแกอย่ากระโตกกระตากเด็ดขาดแต่แม่จูนก็บอกว่าถ้าแกจะฆ่าฉันนะแกฆ่าฉันไปนานแล้วแกอย่าทำอะไรลูกฉัน เข้าใจใช่ไหม ซึ่งระหว่างนั้นนะคะมันมีการที่ว่าแม่จูนเนี่ยเจอจังหวะแบบสบโอกาสพอดีก็เลยเอาไม้ที่ตัวเองเอาไว้แบบว่าก่อฟืนก่อไฟเนี่ยฟาดไปที่คอของพ่อจูนค่ะจนพ่อจูนเนี่ยสลบไปเลยทีนี้แม่จูนก็รีบวิ่งออกมาแล้วปิดประตูขังไว้นะคะซึ่งประตูเนี้ยให้เดานะน่าจะเป็นประตูที่มันล็อกจากข้างนอกไม่สามารถที่จะแบบว่าเปิดจากข้างในได้แต่ว่าโชคร้ายกว่านั้นคือพ่อจูนเนี่ยมีปืนมันสามารถที่จะยิงลูกปิดประตูแล้วออกไปได้เลยแต่ว่าแม่จูนนะคะก็ไม่ได้สนค่ะรีบวิ่งก่อนรีบวิ่งก่อนไปช่วยลูกก่อนก็คือขึ้นไปช่วยลูกพอเจอลูกนะคะก็แบบจูน แม่ขอโทษลูกคือแบบ feel พ่อรัก feel รักเอยรักใดคือฉันรู้สึกว่าหนังทุกเรื่องต้องเป็นอย่างนี้ไหมต้องมีรักเอยรักใดต้องบอกรักกันไม่ต้องคือช่วยกันแก้มัดก่อนไหมพอแม่จูนนะคะพยายามช่วยแก้มัดก็คือชักช้ามัวแต่พูดพร่ำเพ้อกันจนกระทั่งพ่อจูนเนี่ยออกมาจากห้องนั้นได้จนมาถึงห้องเนี้ยได้แกคิดเอาว่ามันพร่ำเพ้อขนาดไหนมันพร่ำเพ้อเกินจนพ่อนะคะขังทั้งคู่เนี่ยไว้อยู่ในห้องนั้นนะสองคนอ้าวแล้วใครจะช่วยใครมัวแต่พร่ำเพ้อกันถึงแม้ว่าเรื่องราวตอนนี้จะขัดใจต้าขนาดไหนนะคะแต่ว่าจูนเองก็ยังฉลาดอยู่ค่ะคือนางจำได้ว่าตัวเองเนี่ยมี Apple Watch ใช่ไหมนางก็เลย search หาพยายามหาคุณลุงฮาเวียไว้ถึงแม้ว่าสัญญาณจะไม่ค่อยมีนางก็ติดต่อคุณลุงฮาเวียจนได้ผ่าน Apple Watch แต่ตอนนี้คือลุงไม่รับสายค่ะลุงงอนโทรไปก็วางโทรไปก็วางแล้วแบต Apple Watch ก็จะหมด ลุงไม่รับจนสุดท้ายนะคะคือโทรไปจนคุณลุงรับลุงก็แบบว่าเออตอนนี้ฉันกำลังจะส่งของอยู่ต้องดู จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยแต่จูนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้คุณต้องช่วยฉันนะฉันขอโทษกับเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้คุณต้องช่วยฉันจริงๆคุณช่วยเข้าไปใน Instagram ฉันได้ไหมแล้วดูรูปภาพรูปแรกเพราะอะไรเพราะว่ารูปภาพรูปนั้นเนี่ยค่ะมันเป็นเลขที่บ้านที่ตอนนี้จูนอยู่และโดนกักขังอยู่มันคือบ้านพ่อนี่เองจูนบอกว่าให้เอาเลขตรงนั้นนะลุงแล้วโทรหาเก้าหนึ่ง คือพูดไม่ทันจบ คือพูดไม่ทันจบแบต Apple Watch หมดเพราะว่าเสียเวลาไปกับการที่ลุงพยายาม search Google แล้วลุงก็ search คำว่า Instagram ผิด search ชื่อจูนผิดอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะลุงไม่ใช่เป็นสายเทคโนโลยีลุงก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้ก็หมดสิทธิ์ไปแล้วหนึ่งนะคะพ่อของจูนเข้ามาแล้วพอรู้ว่าจูนเนี่ยพยายามติดต่อใครสักคนตัดสัญญาณทั่วบ้านเลยพอเข้ามาแล้วบอกว่านี่ลูกใช้ Apple Watch เหรอนี่ลูกพยายามติดต่อใครเหรอ ทีนี้ล่ะค่ะพ่อจูนเอาปืนเนี่ยขู่ไปที่แม่จูนทันทีและแน่นอนค่ะว่าหนังทุกเรื่องนะคะมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบว่าการโต้เถียงกันอะไรใดเอ่ยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยอีพ่อจูนก็ยิงไปที่แม่จูนค่ะแม่จูนก็สลบล้มลงไปจูนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อคือพ่อยิงแม่ไปแล้วแล้วจูนก็แบบด่าพ่อเต็มไปหมดว่าแบบทำไมพ่อทำแบบนี้พ่อยิงแม่ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะจนสุดท้ายจูนพยายามที่จะเอาตัวรอดในการวิ่งหนีออกไปพ่อก็จับตัวจูนไว้พยายามที่จะแบบว่าลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแม่จูนค่ะด้วยความรักของแม่จิตเฮือกสุดท้ายนะคะมันมีกระจกที่แตกอยู่แถวนั้นพอดีแม่จูนหยิบกระจกที่แตกแทงไปที่คอพ่อของจูนค่ะตอนนั้นคือเหตุการณ์ช็อกจูนเดินไปหาแม่แล้วพยายามแม่แม่โอเคไหมแม่ทนไว้นั้นแม่แม่แล้วทีนี้พ่อก็ทำการเดินออกจากประตูไปแล้วปิดประตูอีกแล้วทีนี้จะออกกันยังไงจะออกจากบ้านกันยังไงไม่รู้พ่อของจูนไปที่คอมพิวเตอร์ค่ะเหมือนพยายามที่จะ search หาโรงพยาบาลนั่นแหละที่ใกล้ที่สุดเหมือนแบบอยากจะช่วยแม่ไม่ได้อยากให้แม่ตายจริงๆอะนะก็พยายามที่จะ search แต่ปรากฏว่าด้วยความที่โดนแทงก็สลบคาหน้าจอคอม ตายทีนี้จูนดันนึกขึ้นได้ความฉลาดของจูนอีกแล้วฉันงงมากเด็กสิบแปดฉลาดมากฉันงงฉลาดมากด้วยความที่จำได้ว่ากล้องเนี่ยวงจรปิดอ่ะมันติดอยู่ในห้องนั้นด้วยไอติดในห้องที่จูนโดนขังอ่ะจูนก็เลยใช้ skill นะคะตะโกนผ่านกล้องวงจรปิดไปยังโทรศัพท์มือถือตัวเองถามว่าทำยังไงเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือของจูนเนี่ยมันอยู่หน้าจอคอมที่บ้านของจูนพอดีเพราะว่าไม่ได้เอามาด้วยโทรศัพท์มันโดนทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วหน้าจอคอมของจูนเนี่ยมันเปิดหน้าจอกล้องวงจรปิดไว้ถ้าตะโกนไปเนี่ยเสียงก็ต้องออกจากคอมอยู่แล้ว get ไหมจูนเลยตะโกนว่า Siri Siri โทรหาเก้าหนึ่งหนึ่ง จริงนะถ้ามึงฉลาดอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะคือมันจบแต่ว่าเออก็เข้าใจได้แหละมันเหตุการณ์มันน่าตื่นเต้นมันก็น่าจะแบบคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายตำรวจก็มาถึงค่ะก็สามารถช่วยชีวิตแม่ของจูนได้ส่วนพ่อของจูนก็เดสมอเร่ชิแง่แก่ไปนะคะตอนจบของเรื่องไม่มีอะไรมากเรื่องราวของจูนเนี่ยโดนเอาไปทำเป็นหนังครอบครัวนี้โดนเอาไปทำเป็นหนังเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่อะเนาะมันก็โดนเอาไปทำเป็นหนังนู่นนี่นั่นมากมายจูนก็นั่งดูแล้วก็ได้มีโอกาสได้บอกรักแม่อีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะส่วนฮาเวียเนี่ยก็ add เพื่อนแม่มาใน Facebook ได้เอ่ย อืมอ่ะได้เอ่ยก็หนังก็จบอย่างบริบูรณ์ค่ะไม่ได้มีใครเสียชีวิตยกเว้นพ่อของจูนแล้วก็อีเควินแล้วก็เฮเตอร์ทุกคนตายหมดยกเว้นสองคนนี้อืมก็จบกันไปแล้วนะคะกับหนังเรื่องนี้ส่วนตัวนะต้ารู้สึกว่าบางอย่างมันก็ไม่ make sense บางอย่างก็ดูแบบเฮ้ยมันมันคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอมันดูเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็สนุกไงคือตลอดที่ต้าดูต้าไม่ได้รู้สึกว่ามันมีช็อตที่ทำให้ต้าเอะใจขนาดนั้นคือการดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ enjoy ยังไงก็ตามต้าก็ต้องขอโทษนะคะหากต้าเล่าตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าต้าแบบผิดตรงไหนไปเพราะว่าต้าไม่ได้เล่าหนังมาปีสองปีแล้วเนาะมันก็ค่อนข้างไม่ค่อย flow เหมือนเดิมแล้วปากต้าลิ้นพันกันสุดฤทธิ์นะคะคือพยายามทำคลิปนี้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วสุดท้ายก็จบเรื่องจนได้ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยถามหาการสปอยหนังของต้าตลอดเวลาแล้วแบบเจอต้ากี่ครั้งหรือเจอต้าข้างนอกก็แบบชอบดูสปอยหนังมากเลยก็มีโอกาสได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์มาด้วยว่าเฮ้ยคิดเห็นยังไงอะไรยังไงปรับปรุงยังไงอยากให้ดูหนังเรื่องไหนมาสปอยเรื่องไหนก็บอกกันมาได้อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคนจะได้ติดตามคอนเทนต์ต้าก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้าไปกันนะคะบ๊ายบาย